รอสักครู่นะครับ พอดีไปเจออะไรแปลกๆตอนที่ไลฟ์สดเข้า ตอนที่อยู่ที่ในพื้นที่ นะครับ รบกวนเวลาแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปดูใน จุดที่ น่าสนใจกว่าก็คือในเรื่องของจะนะ ท่านผู้ชมครับเมื่อเช้าเนี่ยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น นะครับ รอสักครู่นะครับเอาครับเริ่มเลยดีกว่า นะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ช่องลุงดอนเกตเผือก ในช่อง YouTube และ Facebook เพจลุงดอนเกตเผือก นะครับก็คือ ลุงดอนไม่รู้นะว่า จอยทำอะไรไว้หรือเกิดอะไรขึ้นกับจอยแต่ตอนนี้จอยเนี่ยน่าสงสารแล้วลุงดอนจะไม่ว่าจอยไม่พูดถึงอะไรทั้งสิ้นเมื่อตอนที่ทางกลุ่มประมงพื้นบ้านเขาไปยื่นเรื่อง นะครับเขาไปยื่นเรื่องที่ กระทรวงเกษตรลุงดอนก็สังเกตเห็นจอยจอยก็ไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามที่ลุงดอนถ่ายไลฟ์แล้วจอยก็ไม่ได้ไลฟ์แต่เป็นมวลชนธรรมดาแล้วก็ยืนดู แต่หน้าก็เศร้าๆนะลุงดอนถามจอยก่อนนั้นแหละจอยบอกว่าเดี๋ยวมีคนคนหนึ่งจะให้จอยช่วยไลฟ์จอยจะไลฟ์อยู่กับคนคนนั้นลุงดอนก็ดีใจว่าจะมีคนมาให้จอยช่วยไลฟ์แล้วจอยจะได้มี งานทำมีรายได้อะไรบางอย่างที่เขาอาจจะช่วย แต่ ปรากฏว่าในที่ม็อบที่ไปที่กระทรวงเกษตรนะจอยก็ไม่ได้ไลฟ์เขาอาจจะไม่ว่างเขาอาจจะทำอย่างอื่นก็คิดในทางที่ดีก่อนก็สงสารน้องจอยเหมือนกันนะครับ คือมันแปลกตรงที่ว่าตอนที่ลุงดอนไลฟ์เนี่ยแล้วลุงดอนถามหลายๆคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับจอยแต่มันมีข่าวแว่วมาว่ามีคนเนี่ย เอาโทรศัพท์ไปทำเรื่องแฮ็กแล้วจอยเนี่ยเป็นคนถือเครื่อง เอาไว้ แล้วพอมันเกิดเรื่อง การแฮ็กระบบขึ้นมาจอยก็เลยต้องซวยและไอ้คนแฮ็กเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหน้าตาเป็นไง น้องแป้งเขาก็ดูอากับกิริยาในการพูดในการสนทนา นะฮะตอบโต้กัน นะระหว่างใครกับใครก็ไม่รู้แต่ไม่สามารถที่จะรู้ด้วยได้ว่า นะฮะ อ๋อวันนี้ลุงดอยไม่ได้ไปร่วมที่เขาจะไปกันบ่าย 3ครับ นะก็ปรากฏว่าน้องแป้งเขาก็พยายามสังเกตเพื่อให้ดูให้รู้ว่าเป็นใครแต่ขณะที่ลุงดอนไลฟ์อยู่เนี่ยมีคนแจ้งลุงดอนมาว่าทหารไซเบอร์ IO นะครับเป็นคนโจมตี นะฮะมันก็เรื่องใหญ่แล้วฮะ เพราะเคยมีคนบอกกับลุงดอนอ๋อลุงดอนไม่ได้ไปครับสวัสดีครับคุณบรรทูล เดี๋ยวลุงดอนจะเข้านอนนะฮะแล้วลุงดอนก็ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวก็คอยรอฟังผลเอาว่าเขาเดินกันไปถึงไหนแล้วเขาทำอะไร แล้วสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่เดี๋ยวลุงดอนจะเล่าเหตุการณ์ผิดปกติเมื่อเช้าให้ฟัง นะครับเมื่อเช้ามีเหตุการณ์ผิดปกติลุงดอนไปถ่ายไลฟ์คนเดียวแล้วซุนก็ ไม่ได้ไปถ่ายปุยก็ไม่ได้ไปถ่ายเพราะลุงดอนแจ้งไปว่า เป็นตำรวจทำเนียบ ตำรวจทำเนียบก็แค่มาเปลี่ยนเวรไม่มีอะไรนะ แต่ลุงดอนไปยืนดูใกล้ๆเอ้ยมันไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ปรากฏว่าเห็นจอยเขาเศร้าๆ คือมีคนแจ้งลุงดอนว่าพวกทหาร IO ไซเบอร์เป็นคนเล่นงานนี้ นะครับเขามีความรู้ความสามารถที่เก่งด้านไซเบอร์เขาก็เลยแฮ็กพอเขาแฮ็กเสร็จเขาก็เลือกโจมตีเขาเลือกโจมตีกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด นะครับก็คือกลุ่มของเพื่อนเราที่รู้กันอยู่ว่าเป็นกลุ่มของใครถามว่ากลุ่มนี้ทำงานได้ผลไหมทำงานได้ผลครับลุงดอนว่าเก่งที่สุดแล้วตอนทำงานอยู่กับ3คน1พี่พ่อเอก2แม่เล็ก3ลุงดอนก็มีอยู่แค่3คนนะฮะเวลาทำแล้วก็เก่งทั้ง3คนแล้วก็ฝีมือดีเพราะเราไม่มีคนอื่นแต่ลุงดอนยอมรับครับว่าปัจจุบันเจ๊เล็กฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่เป็นทีมกระเทยแม่ลูกอ่อนปัจจุบัน ถามว่าทุกคนในลูกทีมเก่งกว่าลุงดอนทุกคนเลย แล้วไวแล้วสดแล้วใหม่ถามว่าทำไมความรู้ความสามารถเขาถึงนะฮะเขารู้เรื่องการใช้มือถือคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตได้คล่องได้เก่งกว่าลุงดอน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขารู้จักรับสถานการณ์ที่เขาจะเข้าไปถ่ายไลฟ์ไม่ว่าจะไปยันคอฟอจะไปยันกับตำรวจจะไปยันอะไรกับใครหรือยังไง เขาปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีมากเลยครับทีมกระเทยแม่ลูกอ่อนยุคปัจจุบันนี้ เอาง่ายๆเลยวันนั้นลุงดอนไปอยู่ที่สน.ดินแดง แล้วทำท่าว่าจะกลับเพราะไม่เจอใครนายดาบบอกว่าไม่มีใคร นะครับพอลุงดอนจะกลับพอดีคุณคิมขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนปุยมาคุณคิมบอกสกูตเตอร์อยู่ไหนลุงดอนบอกไม่รู้สกูตเตอร์อะไรคุณคิมบอกสกูตเตอร์ถูกจับมาที่นี่อ้าวหาตัวกัน พอหาตัวไปหาตัวมายังไม่เจอตัวสกูตเตอร์ผลสุดท้ายคุณคิมไปหาตัวเจอแล้วก็ให้ลุงดอนเฝ้าคุณคิมออกไปหา ข่าวข้างนอกที่พระรามเก้าก็ไปถ่ายคลิปในลักษณะที่เด็กทะลุแก๊สพระรามเก้าโดนไล่ถีบโดนไล่ทุบโดนไล่ตีนะครับ นะโดยนอกเครื่องแบบนครบาล นะฮะก็ถ่ายรูปไว้ได้เยอะเลยคุณคิมก็เอามาเปิดให้ลุงดอนดูแล้วเด็ก ทะลุแก๊สก็ถูกจับกลับมา3คนคือ1น้องบางป่าน2น้องเดฟแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง พอเขาพามาถึงเนี่ย คุณคิมบอกลุงดอนมาแล้วมาแล้วลุงดอนก็ไปตั้งกล้องตรงหน้าห้องสืบ หน้าห้องสืบ ของสน.ดินแดงปุยก็ตั้งกล้องคู่กับลุงดอน นะครับเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์กันเข้ามาซ้อน3มั่งซ้อน2มั่งแล้วเขาก็พา3คนคือเดฟบางปานแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ถูกจับเขาพา3คนเนี่ยกำลังจะเดินเข้าห้องสืบลุงดอนก็ตั้งกล้องอยู่ก็ถ่ายเห็นชัดเลย ปุยก็ตั้งกล้องอยู่ก็ถ่ายเห็นชัดเลยก็มีนอกเครื่องแบบนครบาลคนหนึ่ง ตะโกนตวาดมา เฮ้ยถ่ายอะไรกันวะ เสียงลั่นเลยครับตะโกนใส่ลุงดอนตะโกนใส่ปุย เอ้ย ลุงดอนก็นิ่งก็ถ่ายต่อปุยก็นิ่งก็ถ่ายต่อเตรียมรับสถานการณ์แล้วเพราะเขาเป็นนอกเครื่องแบบเขาเป็นสื่อ นะไอเราก็เป็นสื่อมวลชนออนไลน์ไม่ใช่สื่อหลักแต่เราไม่ได้อยู่ในสน.เราอยู่ถอยออกมาตรงถนน แล้วเรามองไปเห็นเขากำลังจะพาเพื่อนทะลุแก๊ส3คนเข้าห้องเขาตะโกนตวาดว่ามาว่าถ่ายอะไรกันวะแต่ลุงดอนก็ไม่กลัวเพราะรู้แล้วว่า ตัวเองมีเกราะอ่อนคุ้มครองกาย ปุยก็เงียบแล้วปุยก็บอกว่าพี่ครับ พูดจาดีๆกันก็ได้ครับผมเป็นสื่อผมอยู่นอกสน.ดินแดงผมมาถ่ายนะฮะเพื่อนทะลุแก๊สที่พี่ไปจับมานะครับผมแค่ถ่ายแบบสื่อเท่านั้นผมไม่ได้ทำอย่างอื่นไม่รู้อย่างอื่นอะไรด้วยผมเป็นสื่อ ปุยพูดดีครับ แล้วปุยไม่มีท่าทีกันโชคโหกห้าพูดดีแล้วพูดนิ่ม แล้วก็พูดนิ่งลุงดอนก็นิ่งแม้ว่าตำรวจจะกระโชกโฮกฮากมา นี่ครับเห็นไหมฮะ คือสิ่งที่ดีของทีมกระเทยแม่ลูกอ่อนเขาฟอร์มทีมกันเขาอบรมกันเขาสั่งสอนกันสักพักหนึ่งคุณคิมก็มาบอกกับปุย ผู้หมวดคนหนึ่งนอกเครื่องแบบก็มาบอกกับปุยแล้วก็พาปุยไปด้านอื่นแล้วก็ไปพูดคุยกันเราก็ไม่ได้ถ่ายแล้วเพราะเขาพาเข้าไปในห้องสืบ และลุงดอนก็เดินออกปุยก็เดินออกไปคุยกับตำรวจท่านหนึ่งที่เป็นนอกเครื่องแบบแล้วเขาก็ชี้แจงแล้วก็แนะนำปุยว่าการที่จะถ่ายเนี่ยเราต้องระวังอะไรแต่อะไรมั่งก็ดีอะครับคุยกันดีปุยก็คุยดีคุณคิมก็คุยดีตำรวจ สัญญาบัตรนอกเครื่องแบบก็คุยดีเนี่ยครับคือเรื่องจริงไม่เชื่อถามปุยได้เห็นไหมครับนี่คือกระเทยแม่ลูกอ่อนเขาฟอร์มทีมเขาทำในสิ่งที่ดีเขาให้ความรู้ความสามารถเขามีการอบรม briefing อะไรต่างๆเวลาคนของเขาเจอสถานการณ์เขาสามารถแก้ปัญหาได้โดยที่ไม่เกิดการกระทบกระทั่งใดๆกับมวลชน กับเจ้าหน้าที่หรือกับใครก็แล้วแต่เพราะเขาเป็นนิติบุคคลสื่อสารมวลชนกระเทยแม่ลูกอ่อน นี่คือชื่อเต็มยศเขานิติบุคคลสื่อสารมวลชนกระเทยแม่ลูกอ่อนเจ๊เล็กเขาจดทะเบียนไว้แล้วครับ เขามีเต็มยศแบบนี้แล้วเขาไม่ได้เป็นช่อง YouTube ธรรมดาแบบลุงดอนแต่แกเป็นนิติบุคคลสื่อสารมวลชนก็คือสื่อออนไลน์ นิติบุคคลสื่อออนไลน์กระเทยแม่ลูกอ่อนชื่อเต็มยศของเขา คนของเขาเขาก็ทำดีอบรมดีแต่ถามว่ามันเป็นยังไงครับมันไปเข้าตากรรมการเข้าหรือเปล่ามันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วมีคนแฮ็กแล้วก็จ้องจะเล่นงาน ตอนนี้ลุงดอนยังไม่รู้อะไรและยังไม่มีใครที่จะรู้อะไรหรือทำอะไรได้สำเร็จเราใช้เวลาครับ ในเมื่อกระเทยแม่ลูกอ่อนทำดีสู่ประชาชนลุงดอนทำดีสู่ประชาชนแล้วเราโดนกระทำอย่างนี้แล้วจอยถูกหลอกแต่จอยก็สำนึกแล้วแล้วก็อยู่กับมวลชนแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คงจะไม่ให้ถูกหลอกอีกเราก็เอาจอยไว้อยู่กับมวลชนแล้วเราก็ยังทำดีอยู่เหมือนเดิมทั้งตัวลุงดอนและกระเทยแม่ลูกอ่อนแต่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ว่าฝ่าย ที่เขามีอำนาจแล้วเขาคิดจะทำอะไรแล้วเขาทำอะไรแล้วทำยังไงแล้วทำไมเขาจึงมามั่วกับจอย แล้วทำไมเขาเล็งมาที่ทีมเจเล็ก ซึ่งไม่ได้ไปทำร้ายทำลายใครแต่มีแต่ทำสิ่งที่ดีๆสู่มวลชน ลุงดอนยังงงเลยครับวันนั้นไอ้ปุยมันอ้วนตัวใหญ่ฮะมันยืนคู่กับลุงดอนแต่ไอ้ปุยไม่มีอาการใดๆที่จะสร้างปัญหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนครบาลที่จับเพื่อนเรามาที่สน.ดินแดงเลยไอ้ปุยพูดจาดีพูดจาสุภาพ แล้วปุยพูดแบบไม่ได้สั่งตำรวจแต่พูดเพื่อให้ตำรวจเข้าใจว่านี่คือเราก็ทำหน้าที่เราเหมือนกันเราอยู่นอกสน.นะเราไม่ได้ล้ำเข้าไปในสน.แล้วคุณจับคนของคุณมา แล้วก็พอเราถ่ายแล้วคุณมาตวาดเราเราก็ไม่ว่าอะไรไม่โกรธด้วยแต่เราพูดอธิบายให้ตำรวจเข้าใจว่าเราก็มีสิทธิ์เราก็ทำหน้าที่เราเหมือนกันตำรวจก็เงียบไม่ได้ตอบโต้ตำรวจก็พาเดฟบางป่านแล้วก็เพื่อนเข้าไป นี่ครับคือทีมกระเทยแม่ลูกอ่อนยุคปัจจุบันนี้เขาเป็นคนดีเขาทำกันเพื่อประชาชนจริงๆแล้วท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วคงจะได้สัมผัสแล้วว่าเขาดีจริงครับไม่ได้เข้าข้างกันเองเดี๋ยวหามาลุงดอนเข้าข้างลุงดอนเคยเป็นคนของเจ๊เล็กกระเทยแม่ลูกอ่อนมาก่อนปัจจุบันนี้เราพิสูจน์กันด้วยความจริงด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นและเวลา เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งและอะไรแต่อะไรมันจะโผล่ของมันเองไม่ว่าใครจะทำอะไรหรือยังไงลุงดอนเชื่อครับ เวลามันจะโผล่ของมันเองทำให้สิ่งต่างๆโผล่ออกมาแล้วเมื่อกี้ลุงดอนไลฟ์อยู่เนี่ยคนชื่อมานะมานีที่เป็นผู้ชม ท่านหนึ่งเขาเขียนคอมเมนต์มาจอยทำดีแล้ว แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเช็คบิลเลย เฮ้ย ทำไมเขาคอมเมนต์อย่างนี้มาล่ะ แล้วเขาเป็นใครอะมานะมานี แล้วเข้ามาดูในช่องลุงดอน ฮะแล้วคอมเมนต์แปลกๆนะฮะจอยทำดีแล้ว ทำต่อไปแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเช็คบิลเลยเช็คบิลอะไรอะครับนี่เอาอย่างนี้ดีกว่าลุงดอนเช็คบิลเลย นะครับ แสดงว่าเนี่ยลุงดอนไม่รู้อะไรแล้วจอยก็คงจะไม่รู้อะไรแล้วการที่คุณมานะมานีมาเขียนคอมเมนต์อย่างนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอน ทางทีมกระเทยแม่ลูกอ่อนเขาก็ปกติลุงดอนก็คนปกติสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไอ้จอยก็คนปกติแค่ถูกหลอกแล้วตอนนี้จอยรู้ตัวแล้วจะไม่ให้ถูกหลอกเหมือนหลายๆคนที่ถูกหลอกมา แล้วถามว่าคนที่หลอกก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจแน่นอน ถ้าเป็นทหารไซเบอร์ IO ก็ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นพวกวังเวง นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวดูกันไปครับน้ำลดตอผุดแน่นอน แล้ว ลุงดอนจะยืนยันอีกอย่างหนึ่งว่าลุงดอนเป็นคนปกติสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่ได้บ้าไม่ได้วิกลจริตไม่ได้ผิดปกติทางจิตใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วลุงดอนไม่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนใดเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรส กับใครบัตรประชาชนลุงดอนรูดปื๊ดขึ้นเลยนายภราดรเกตุเผือกสถานภาพโสด แล้วลุงดอนไม่เคยเซ็นอะไรให้ใครด้วยใครจะทำอะไรกับชีวิตลุงดอนจะมาหากินอะไรการกระทำของคุณเขาเรียกว่าโมฆะกรรม เพราะคุณไม่ใช่ญาติตามกฎหมายกับลุงดอนลุงดอนยืนยัน คุณทำอะไรไว้เป็นโมฆะกรรมทั้งหมดทุกเรื่อง เพราะคุณไม่ใช่ญาติกับตัวลุงดอนไม่ใช่ญาติภาษากฎหมายเรียกว่าขาดคุณสมบัติการกระทำทุกอย่างเป็นโมฆะกรรม ขาดคุณสมบัติไม่ใช่ญาติเสียเปล่าและไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกในทุกๆเรื่องแถมหนักกว่านั้นอีกกฎหมายจะหันมาดูความสัมพันธ์อ้าวแล้วคุณภราดรเกตุเผือกเขาไปเซ็นอะไรให้ใครไว้หรือเปล่า ใครที่ทำอะไรกับคุณภราดรเกตุเผือกไว้มีลายเซ็นอนุญาตมีลายเซ็นตกลงมีลายเซ็นยินยอมมีลายเซ็นยอมรับในเรื่องใดๆที่คุณภราดรเกตุเผือกเซ็นไว้หรือเปล่าอ้าวไม่มีเพราะลุงดอนไม่เคยเซ็นให้ใคร เมื่อไม่มีปั๊บเพราะไม่ได้ไปเซ็นอะไรให้ใครก็ไม่มีใครได้อะไรจากลุงดอนเลยภาษากฎหมายเขาเรียกว่าคนที่กระทำลงไปนะครับกระทำโดยพละการกระทำฝ่ายเดียวกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนครับผลแห่งการกระทำจะไม่เกิดประโยชน์ต่อผู้ใดและสิ่งใดทั้งสิ้น ตรงเป๊ะเลยครับกฎหมายบัญญัติยังไงต้องว่าตามนั้น กฎหมายบัญญัติแล้วว่าขาดคุณสมบัติไม่ใช่ญาติการกระทำทุกอย่างเป็นโมฆะกรรมก็ตามนั้น กฎหมายบัญญัติไว้ว่าลุงดอนไม่ได้เซ็นอะไรให้ใครใครทำอะไรไว้ภาษาชาวบ้านเรียกหาแดกภาษาสุภาพเรียกว่าทำโดยพละการหรือทำฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นผลในการกระทำไม่เกิดประโยชน์ต่อผู้ใดและสิ่งใดทั้งสิ้น นะฮะเพราะฉะนั้นวังเวงก็ไม่ต้องคิดอะไรมากพินาศสิ้นแผ่นดินไทย ตัวใครตัวมันครับเอาความจริงมายันกัน นะครับว่าภราดรเกตุเผือกไม่เคยเซ็นอะไรให้ใครไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องก็จึงไม่กล้าเซ็นเพราะถ้าไม่รู้เรื่องแล้วเซ็นอะไรให้ใครไปไอ้นู่นเกิดประโยชน์โอ้ยดีใจตบไม้ตบมือชอบใจไอ้นี่เกิดโทษเอ้ยโมโหลุงดอนโกรธไอ้นั่น เกิดผลกระทบถามว่าอะไรเล่นงานลุงดอนอีก แล้วถามว่าแล้วใครต่อใครได้รับอะไรต่ออะไรเกิดอะไรหรือใครสูญเสียอะไรไงแล้วลุงดอนไม่รู้ แล้วถ้าเขามาหาลุงดอนลุงดอนบอกว่าผมไม่รู้ผมก็เลยเสี่ยงเซ็นไปอ้าว แล้วถ้าเขาซวยเขาเกิดผลร้ายต่อการเซ็นของลุงดอนเขาก็จะมาถามกลับอ้าวแล้วคุณไม่รู้คุณเซ็นเขาไปได้ยังไงแล้วทำไมคุณต้องเซ็นทั้งๆที่คุณไม่รู้อ้าว สรุปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองแล้วจะไปเซ็นอะไรให้ใครเข้าใครเกิดอะไรยังไงใครไม่เกิดใครสูญเสียใครอะไรยังไงอ้าวถามว่าไอ้คนเซ็นเป็นไงซวย แล้วถ้าเขาถามว่าไม่รู้แล้วเซ็นเข้าไปได้ยังไงเอายิ่งหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นสรุปว่าลุงดอนไม่เซ็นอะไรเลย นะครับขอบคุณมากครับที่แจ้งข่าวเพราะฉะนั้นลุงดอนจึงยืนยันว่าลุงดอนไม่เคยเซ็นอะไรให้ใคร ใครทำอะไรไว้ก็เป็นโมฆะกรรมใครทำอะไรไว้ก็พละการ ทุกอย่างก็ยุติแล้วครับพินาศกันหมด เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ได้อะไรจากชีวิตลุงดอนเลย นะครับลุงดอนแน่ใจว่ามันเป็นสิทธิของลุงดอนมันติดตัวลุงดอนมาจาก TNT ปัจจุบันก็ยังติดตัวลุงดอนอยู่นั่นเอง นะฮะก็คือมีเรื่องที่จะคุยคือมีอีกเรื่องหนึ่งครับ เมื่อเช้าป๋าต้อมพาลุงดอนซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปขี่วนดูเห็นตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ฝั่งใกล้กับรั้วทำเนียบ นะครับตรงน้ำพุมีรถจอดอยู่ประมาณ20กว่าคัน1รถปิกอัพหลังคาสูงที่มีตู้ ลูกกรงอยู่2รถปิกอัพธรรมดา3รถเก๋งธรรมดาก็คือรถบ้าน4รถตู้ตำรวจมีรถ4ประเภทจอดรวมกันอยู่ประมาณ20กว่าคันแต่ไม่มีกำลังพล ตอนที่ไปดูนะครับไม่มีกำลังพลมีแต่รถจอดอยู่ป๋าต้อมพาไปวนดูดูเสร็จก็กลับพอกลับเสร็จปุ๊บ พอเช้าขึ้นมากำลังไลฟ์สดทำอะไรพอมองไปที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ฝั่งที่เป็นสะพานเขียวๆที่อยู่ใกล้กับรั้วทำเนียบใกล้กับน้ำพุก็เห็นตำรวจ10 กว่าคนก็ตะโกนเรียกเอ้ยมากันแล้วนี่วะพอไปมองใกล้ๆอ้าวตำรวจใส่หมวกใบเล่สีดำอ๋อตำรวจใส่หมวกใบเล่สีดำตำรวจทำเนียบสงสัยเหมือนที่เพื่อนบอกเขามาเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะกันมั้งอย่าตกใจ ก็เลยไปบอกปุ้ย แล้วก็ซุนเขาเป็นตำรวจทำเนียบเขาคงจะมาเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะหรือมาทำอะไรก็มีแค่ไม่กี่คน นะปุ้ยกับซุนก็ดีใจไม่มีอะไรนี่วะ ลุงดอนก็มาแจ้งอีกทีหนึ่งปุ้ยกับซุนก็เดินแยกไปลุงดอนก็เดินไปคนเดียวไปมองใกล้ๆ นะครับพอมองใกล้ๆท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมมันมีตั้ง10 กว่าคนแล้วมันเยอะขึ้นน่ะ แล้วเข้ามาทำไมตำรวจทำเนียบตั้ง10 กว่าคนแล้วมันเยอะขึ้นมันแปลกอ่ะเฮ้ยอยากอันนั้นเลยเดินเข้าไปใกล้อีกพอเดินเข้าไปใกล้อีกมองไปที่รถแทบทุกคันเฮ้ยมีกองกำลังแล้วมีทั้งขอฝอใส่ชุดสีกากีขอฝอใส่ชุดสีน้ำเงินชุดฝึกแล้วก็มี ตำรวจพื้นที่ อยู่กันเยอะอยู่ประจำรถหมดเลยอ้าวเฮ้ยเขาเตรียมกำลังพร้อมแล้วเช้าขึ้นมา หันไปมองเอ้าซุยไอ้ซุนกับปุยมันไม่ได้อยู่ตรงที่เมื่อกี้แล้วแสดงว่าเดินไปไล่ด้านอื่นอยากกันนั้นเลยฮะไหนๆก็มีเกราะอ่อนคุ้มครองกายแล้วเป็นบาเรียใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ ต่อประชาชนทำไงฮะเดินเข้าไปหาเลยครับทั้งแก๊งเลยครับอยู่กันเหมือนฝูงไฮยีน่าเลยลุงดอนเดินเข้าไปหาก็เหมือนกับเป็นสมันหนึ่งตัวที่เดินเข้าไปหาฝูงไฮยีน่า แล้วไม่กลัวด้วย นะครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็เอากล้องเข้าไปถ่ายหมดทุกคนเลยครับ แต่ไม่ได้ถ่ายหน้าใกล้ๆแต่ถ่ายระยะห่างแล้วก็ถ่ายหมดทุกประจันหน้าแล้วเลยครับแล้วก็ถ่ายหมดทุกคนเลยครับพอถ่ายเสร็จก็เก็บภาพเขาก็มองลุงดอนจ้องตาเขม็งเลยลุงดอนก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ถอยออกมา แล้วพอสายๆเขาก็เริ่มกระจายกำลังกันออกประจำตามจุดต่างๆพวกอยู่รถก็อยู่รถพวกอยู่ราวสะพานอยู่จุดก็อยู่กันครับ นี่ครับก็คือมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าไปเจอแบบนี้มา แล้วก็เล่าเรื่องจอยแล้วก็รอดูใช้เวลาเป็นเครื่องตัดสินว่าใครทำอะไรกับจอยแล้วเป็นพวกไหนแก๊งไหนกลุ่มไหน ไม่ใช่พวกกระเทยแม่ลูกอ่อนไม่ใช่พวกกลุ่มม็อบกับเราที่จะไปทำร้ายทำลายหรือหลอกจอยแต่น่าจะเป็นพวกอื่นครับที่มีอำนาจมากกว่าใครทั้งสิ้น แล้วผลสุดท้ายก็สามารถที่จะหลอกจอยแต่ตอนนี้จอยรู้ตัวแล้วจอยไม่ให้หลอกอีกต่อไปจอยโดนบ่อยแล้วครับไม่ไหวแล้ว ลุงดอนเชื่อครับว่าตอนนี้จอยคิดได้แล้วครับแล้วคงไม่อยากให้ใครหลอกอีกต่อไป นะฮะสงสารจอยมัน นะก็เดี๋ยวไงก็คงจะต้องซื้อเครื่อง จอยคงต้องซื้อเครื่องให้ไวขึ้น แล้วก็ทำช่องตัวเองยังไม่สามารถไลฟ์ได้เพราะคนติดตามยังไม่ถึง100ก็ไม่เป็นไรครับให้จอยไปถ่ายแล้วมาอัพโหลดถ่ายแล้วมาอัพโหลดพอมี101คนปั๊บจอยสามารถไลฟ์ได้เหมือนลุงดอนเลย เพราะอะไรไม่มีปัญหาแล้วถ้า101คน YouTube อนุญาตให้ไลฟ์แล้วแต่ยังไม่มีรายได้ต้อง 1,000 คน 4,000 ชั่วโมง แล้วได้รหัส6ตัวแล้วก็เปิดระบบสร้างรายได้จอยเขารู้เรื่องเหล่านี้หมดทุกอย่างแล้วครับแต่เพียงแค่ว่าจอยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปหาเงินก่อนซื้อเครื่อง สมัครช่อง Facebook สมัครช่อง YouTube แล้วก็เริ่มอัปโหลดมาลงทีละคลิปแล้วก็โฆษณาให้คนเข้ามาดูเรียกร้องให้คนช่วยติดตามพอขึ้นมา101คนก็จะได้เดินไลฟ์แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆจนได้1,000 คน 4,000 ชั่วโมง นี่ครับต้องใช้วิธีนี้ครับลุงดอนไม่นะไอวินมาอีกแล้วเลยครับลุงดอนไม่ไปม็อบแล้วครับเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งกินขนมเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงดอนก็จะนอนแล้วครับครับยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าใครกำลังเล่นอะไรแปลกๆอยู่ นะฮะกับพวก เราโดยที่ว่าจะทำอะไรแต่อะไรนะแต่ตอนนี้พอลุงดอนพูดอย่างเงี้ยทุกคนระวังตัวกันหมดแล้วครับอย่าให้เขาหลอกอย่าให้เขาจ้วงอย่าให้เขาหลอกใช้นะครับเราอยู่เกาะกลุ่มกันไว้เป็นมวลชนที่ดี นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ